อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง เกษตรกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตร เริ่มแรกมีการปลูกยางพาราเนื่องจากเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของภาคใต้ แม้ว่าสภาพพื้นที่ไม่เหมาะสมมากนัก และประสบกับปัญหาราคายางพาราตกต่ำ ทำให้นายนันชูเอียด มีแนวคิดในการปรับเปลี่ยนการทำเกษตรในพื้นที่ โดยทดลองปลูกพืชหลายๆชนิด เช่น อินทผลัม ปาล์มน้ำมัน และสละ ศึกษาเรียนรู้จนประสบความสำเร็จพบว่าสละสามารถตอบโจทย์เรื่องรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีให้กับเกษตรกรในพื้นที่มากที่สุด ต่อมาได้รับคัดเลือกให้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.อำเภอป่าบอน ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลหนองธง อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง โดยมีนายนันชูเอียดเป็นเกษตรกรต้นแบบ
สวัสดีครับผมนายนัน ชูเอียดนะครับก็เป็นประธานศูนย์สพกของอำเภอป่าบอน นะครับ วันนี้นะครับที่ผมมาเลือกมาปลูกสละนะครับเพราะว่าก่อนผมก็ ปลูกพืชหลากหลายแต่มันไม่ตอบโจทย์เรื่องรายได้
นายนันมีความพร้อมด้านองค์ความรู้ โดยได้รับการอบรมความรู้จากหน่วยงานต่างๆ และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สามารถนำภูมิปัญญาและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในสพก.มีความพร้อมในการถ่ายทอดองค์ความรู้ทักษะและประสบการณ์การเป็นวิทยากร เป็นผู้นำมีจิตอาสาเสียสละช่วยเหลือสังคม จนเป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลาย เป็นอาจารย์พิเศษสอนนักศึกษา คณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยให้นักศึกษามาเรียนรู้และฝึกอาชีพการเกษตรในสพก.และร่วมออกแบบการฝึกปฏิบัติ และจัดทำแปลงเรียนรู้ให้นักศึกษาเข้าไปเรียนรู้ภายในศูนย์ของมหาวิทยาลัยอีกด้วย สพก.อำเภอป่าบอนมีความพร้อมด้านอาคารสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวกเดินทางได้ง่าย และมีอุปกรณ์สื่อต่างๆ พร้อมสำหรับให้เกษตรกรเข้ามาเรียนรู้ มีหลักสูตรการเรียนรู้ทั้งหมด 16 หลักสูตรดังนี้ 1. การขยายพันธุ์พืช 2. การเก็บตัวอย่างและการตรวจวิเคราะห์ดิน 3. เทคโนโลยีการผลิตสละคุณภาพ 4. การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานหรือ IPM 5. การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสละ 6. การทำเกษตรแบบผสมผสาน 7. เศรษฐกิจพอเพียง 8. การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า 9. การผลิตปุ๋ยหมักหรือน้ำหมัก 10. การเลี้ยงไก่ไข่เสริมรายได้ 11. การผลิตอาหารสัตว์ 12. การเลี้ยงปลาในบ่อดิน 13. การเลี้ยงแหนแดงเพื่อลดต้นทุนการผลิต 14. ระบบโซลาร์เซลล์ 15. การทำบัญชีครัวเรือนหรือบัญชีต้นทุน และ 16. การผลิตพืชปลอดภัยตามมาตรฐาน GAP มีฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 5 ฐานคือ ฐานที่ 1 การผลิตสละคุณภาพตามมาตรฐาน GAP ฐานที่ 2 การจัดการดินและปุ๋ย ฐานที่ 3 การจัดระบบน้ำในการปลูกพืช ฐานที่ 4 ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ และฐานที่ 5 การปลูกพืชแบบผสมผสาน มีแปลงเรียนรู้ทั้งหมด 7 แปลงได้แก่ 1. แปลงสละคุณภาพจำนวน 5 ไร่ 2. แปลงสละร่วมไม้เศรษฐกิจจำนวน 11 ไร่ 3. แปลงกระท่อมจำนวน 4 ไร่ 4. แปลงทุเรียนร่วมพืชผักสวนครัวจำนวน 4 ไร่ 5. แปลงมะละกอเรดเลดี้จำนวน 4 ไร่ 6. แปลงเกษตรผสมผสานจำนวน 5 ไร่ และ 7 แปลงสละร่วมกล้วยหอมจำนวน 5 ไร่ สพก.อำเภอป่าบอนมีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ โดยเชื่อมโยงกับหน่วยงานวิชาการและมหาวิทยาลัย เพื่อขยายผลงานวิจัยสู่เกษตรกร มีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ ในหลักสูตรที่เกี่ยวข้องมาใช้ในพื้นที่เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ และมีการดำเนินงานตามโมเดลเศรษฐกิจ BCG Bio Economy สร้างตราสินค้าโดยใช้ชื่อสวนนันประภา ในการจำหน่ายผลผลิตสดและผลิตภัณฑ์แปรรูป จำหน่ายผ่านอีคอมเมิร์ซ ช่องทางออนไลน์ ห้างสรรพสินค้า พัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ได้แก่ สละลอยแก้ว น้ำสละพร้อมดื่ม สละทรงเครื่อง และแยมสละ ใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมในการผลิต เช่น การผสมเกสรสละ การโยงช่อสละ เพื่อไม่ให้สัมผัสความชื้นจากดินโดยตรง การปลูกหมากร่วมกับสละ Circular Economy เช่น การใช้เครื่องย่อยทางใบสละ เพื่อใช้เป็นปุ๋ยและรักษาความชื้นในดิน การตัดทางใบเพื่อความสะดวกการจัดการสวน และ Green Economy โดยการลดใช้สารเคมี ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมปุ๋ยเคมี เช่น การทำปุ๋ยหมักดิน จุลินทรีย์น้ำมะพร้าวเป็นต้น สพก.อำเภอป่าบอนมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชนและมหาวิทยาลัย ปัจจุบันมีเครือข่ายสพก.ในอำเภอรวม 15 ศูนย์เครือข่าย ร่วมกันวิเคราะห์และจัดทำแผนการขับเคลื่อนสพก.แผนการอบรมเกษตรกร มีการประชุมต่อเนื่องทุกเดือน โดยสัญจรไปยังพื้นที่ตำบล หมู่บ้านต่างๆ เพื่อไปรับทราบปัญหา และนำมาจัดทำแผนเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการเชื่อมโยงเครือข่ายกับสพก.ในต่างพื้นที่ เช่น เครือข่ายสินแพทอง สวนสละนายอาทิตย์ หรือสพก.อำเภอบ้านนาสาร เชื่อมโยงกับกลุ่มนักธุรกิจที่สนใจมาทำการเกษตร เช่น สวนมังกรทอง สวนลุงนวยสินแพรทอง และด้านการตลาด เช่น มูลนิธิ BCL บริษัทแมคโคร หอการค้าไทย ธกส.จังหวัดพัทลุง สำนักงานสภาเกษตรกร คูโบต้า มีการบูรณาการงบประมาณกับหน่วยงานต่างๆที่ขับเคลื่อน โดยสพก.อำเภอป่าบอนประมาณ 100 ล้านบาท ทั้งการอำนวยความสะดวกเรื่องถนนหนทางไฟฟ้า เพื่อรองรับเกษตรกรมาดูงาน โครงการน้ำบาดาลแปลงใหญ่เพื่อการเกษตร ซึ่งแปลงใหญ่ในอำเภอป่าบอนได้รับการสนับสนุนครบทั้ง 3 แปลง และขยายไปยังอำเภออื่นๆของจังหวัดพัทลุงอีกหลายจุด สามารถแก้ปัญหาเรื่องน้ำเพื่อการเกษตร ในอำเภอครอบคลุมพื้นที่กว่า 1,500 ไร่ ทำให้เกษตรกรมีความมั่นคงในอาชีพ และสามารถแก้ปัญหาด้านการเกษตรในชุมชนได้ ตามเจตนารมณ์ในการจัดตั้งสพก.อย่างแท้จริง
ศูนย์นี้วันนี้ได้เติบโตมาถึงวันนี้ก็เพราะสปก.จากสวนลุงนันครับ
ปัจจุบันแปลงใหญ่ตำบลทุ่งนารี ได้ตั้งสมาชิกและเป็นแปลงใหญ่นี่ทั้งหมด ข้าว69 รายแล้วนะครับ แล้ว รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนนะครับ วันละ 10,000 ไม่แพ้กับลุงนันแล้วนะครับช่วงนี้ ถือว่าโอเคนะครับที่ลุงนันได้สอนได้บอกในการเรียนรู้ผมถือว่าพบความสำเร็จแล้วครับสวัสดีครับ
ทำไมถึงมาปลูกมะละกอเพราะน้าจวบแกบอกว่าให้ไปดูที่สวนลุงนันซึ่งลุงนันก็ทำแบบนี้แล้วก็ได้รับผลผลิตค่อนข้างจะดี
ผลจากการขับเคลื่อนงานสปก.อำเภอป่าบอนโดยนายนันจูเอียดนะคะ ซึ่งเป็นประธานสปก.ของอำเภอป่าบอนเรานะคะ ทำให้เกิดการบูรณาการระหว่างหน่วยงานของภาครัฐ ประชาชนตลอดถึง ภาคเอกชนนะคะทำให้ผลการดำเนินงานของเรานะคะ ออกมาเป็นรูปธรรมนะคะ จนทำให้เกษตรกรและนักศึกษาจากมหาลัยต่างๆ ที่เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตรงนี้ สามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไปปฏิบัติจนก่อให้เกิดรายได้นะคะ จนสามารถทำให้เกษตรกรที่มาเรียนรู้ก่อเกิดรายได้ที่ยั่งยืนมั่นคงนะคะ